สวัสดีค่ะ วันทนีย์ลอยประเสริฐนะคะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วค่ะ เดิมดิฉันทำงานอยู่ที่ธนาคารหลายแห่งนะคะ ทั้งธนาคารไทยและต่างประเทศ ไต่เต้าตั้งแต่เสมียนพิมพ์ดีดจนเป็น Vice President ของแบงค์ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปีค่ะ ดิฉันมีความสุขในการทำงานนะคะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยคาดคิดเลยว่าดิฉันจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็คืออุปสรรคของชีวิตนะคะ ดิฉันเป็นโรครูมาตอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่หมอบอกว่ารักษาไม่หายตลอดชีวิตนะคะ ต้องกินยาตลอดชีวิต คุณภาพชีวิตของดิฉันจบลงด้วยโรครูมาตอยด์นะคะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะต้องออกจากแบงค์นะคะ ซึ่งมีเงินเดือนหกหลักนะคะ และเป็นรายได้ที่ดีมากๆ มีทั้งโบนัส มีทั้งรถประจำตำแหน่งนะคะ เมื่อดิฉันตัดสินใจแล้วก็ค้นหาว่าจะทำอะไร บังเอิญจังหวะชีวิตดีมากเลยค่ะ ได้เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาพูดคำว่ารู้จักนูสกินไหมคะ ดิฉันไม่รู้จักเลยจริงๆค่ะ ไม่เคยสนใจตลาดใดๆทั้งนั้นนอกจากธนาคารนะคะ แต่หลังจากนั้นเมื่อความสนใจเกิดขึ้น ดิฉันก็เลยไปศึกษาค้นคว้าว่ามันคืออะไร ตลาดเครือข่ายคืออะไร ขายตรงคืออะไรนะคะ และท้ายที่สุดดิฉันก็ค้นพบว่าดิฉันจะต้องเลือกตลาดเครือข่ายค่ะ มีบริษัทดีๆเยอะค่ะ ดี ดี ดีกว่า และดีที่สุด ดิฉันตัดสินใจนูสกินค่ะ เพราะดิฉันคิดว่านูสกินดีที่สุด เพราะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange นะคะ ดิฉันดูตัวเลขเป็นค่ะ ดิฉันดูกำไรขาดทุน ดูงบดุล ดูยอดขาย ดูทุกสิ่งทุกอย่าง โดยอิงกับ Price Waterhouse นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทตรวจสอบระดับโลกนะ ที่มาตรวจสอบที่แบงก์ด้วย หลังจากที่ดิฉันตัดสินใจแล้ว ดิฉันก็ลงมือทำนะคะ พอลงมือทำนะคะ ดิฉันก็เกิดความรู้สึกว่าในปีแรกกับปีที่สองเป็นปีของการเรียนรู้ แล้วก็ทำไปด้วย สิ่งที่ดิฉันค้นพบก็คือต้องเรียนรู้และทำไปด้วย learning by doing ค่ะ ท้ายที่สุดดิฉันก็ประสบความสำเร็จในปีที่สามนะคะ ดิฉันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านหรือรถนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือ ได้เที่ยวฟรีค่ะ ดิฉันได้เที่ยวฟรีระดับห้าดาวนะคะ หลายประเทศมากๆเลย ดิฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เที่ยวนะคะ และสิ่งที่สำคัญนอกจากเงินหรือสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยก็คือการพัฒนาจิตใจของตัวเองนะคะ เพราะปกติดิฉันเป็นคนใจร้อนมากค่ะ พูดอะไรมักมักจะพูดตรงๆ แล้วไม่ค่อยจะคิดนะคะ ดิฉันรู้สึกว่านูสกินสอนให้ดิฉันมีสตินะคะ มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ทำให้คิดก่อนพูด ใจเย็นขึ้น แล้วอารมณ์ร้อนก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์เย็นนะคะ โดยส่วนตัวรู้สึกดีใจที่เป็นที่รักของคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ หรือ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ดิฉันมีความสนุกมากเลยกับการทำงานกับคนต่างวัยค่ะ ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า เมื่อคุณตัดสินใจแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะฝากข้อคิดเนี่ยสี่ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณตัดสินใจแล้วว่าบริษัทที่คุณเลือกถูกต้องแล้วเนี่ย คุณต้องทำต่อเนื่องค่ะ ทำแบบมุ่งมั่นต่อเนื่องจนจบนะคะ ไม่หยุดยั้งเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า Network Marketing คืออะไรเนี่ย คุณจะต้องไม่สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นของผู้คนที่เข้ามาอยู่ใกล้ตัวเราหรือจะหาตัวเราเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจะทำให้ใจเราเนี่ยไม่ท้อค่ะ ข้อที่สามนะคะ ดิฉันอยากให้พวกน้องๆทุกคนที่จะเข้ามาร่วมในธุรกิจ คุณต้องเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้เพื่อสอนนะ สอนต่อ สอนต่อ สอนต่อไปเรื่อยๆ และท้ายที่สุดทีมงานคุณจะมีความใหญ่มโหฬารเลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คุณต้องให้ก่อนได้ค่ะ Give before take นะคะ ให้อย่าคิดถึงผลประโยชน์ตัวเอง ให้คิดถึงประโยชน์ผู้อื่นก่อนนะคะ และท้ายที่สุดดิฉันอยากจะบอกน้องๆทุกคนไม่ว่าจะคนเก่าและคนใหม่ที่จะเข้ามา Never give up ค่ะ อย่าเลิกค่ะ ทำให้จบค่ะ แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้านะคะ ดิฉันขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ